โอ้ย สองแม่ลูกเฮ็ดหยังเด้นี่ <laughs> ดีใจพี่น้อง โอ้ย พ่อมาดีใจบ่ลูก
พ่อก็มาดีใจ อ้า มันยังอันนี้
ชื่นขนาด
ดีใจกระดอกกระเดี่ยอันนี้
ชื่นขนาดบ่เฮ้ยมื้อนี้ โอ้
สวัสดีพี่น้อง
ชื่นขนาด
พอแล้วลูก
เพิ่นคลานลงได้เนาะเฮ้ยเนาะ ลงได้เลยนี่ฮะ
ลงได้แล้ว
ปลาเก่งเลยเด้อ นอนเลยพี่น้องเอ้ย หาก็นอนหลับ ไห้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่เฮือน ต้องเอาอุ้มจนง่วงนอนแล้วมาอาบน้ำแล้วก็นอน เนาะพี่น้อง <laughs> นอนหลับแล้ว เอ้า บัดนี้ เอ้า มาแต่ไสนะ
มาแต่บ้าน ได้ข้าวเปียกมาให้ ข้อยหากินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้ว
กินอยู่ไส
ไปกินนำเอื้อยข้อย อ้าว เจ้ากินข้าวเปียกต่อเจ้า
โอเคเนาะ
ร้านใหม่ได้ บ่แม่นข้าวเปียกหมูกรอบได้ ข้าวเปียกซี้นได้
ซี้นบ่ ของโปรดเลยพี่น้องเอ้ย
เห็นเจ้ามักกินก็เลยซื้อมาเลยซะ
ยังฮ้อนเนาะ
ข้อยกินข้าวกับปลาแดกข้อยนะ
บ่ <laughs> กินหยัง
กินข้าวกับหมกปลาแดก กินนำปลาร้า
หมกแซ่บกับคักอยู่เนาะ
ลืมฮำ เห็นบอกเขาสิซื้อฮำมาให้หมู โอ้ย ลืมอีกแล้ว ไปบัดนี้ก่อน หาเฮือนลงก็ซื้อข้าวเปียกมาให้ กาน้า กาน้าเพิ่นมักกินข้าวเปียกพี่น้อง
เพิ่นมักแบบตามนเลยพี่น้องเอ้ย มักกินข้าวเปียก
เปียกสดน้ำ เบิ่งดูห่านนี่แซ่บบ่
วันเพิ่นก็มา
สิเล่าความฝันให้ฟังพี่น้อง เมื่อคืนนี่ฝัน ค่อยเล่าซะก่อนเด้อ เจ้าจั่งเล่านำก้น
บ่ ข้อยบ่เล่า ข้อยบ่เล่า
เจ้าบ่เล่าบ่
ข้อยเล่าสู่เจ้าฟังเลย
ก็น่ามีความลับบ่เล่า เดี๋ยวกินแล้วข้อยสิเล่าความฝัน ข้อยฝันว่าข้อยไปอันในสถานที่สถานหนึ่งนี่แหละ ข้อยบ่ฮู้ว่ามันอยู่ไส บ่ฮู้จักเลย แต่มันเป็นแม่น้ำพี่น้อง เป็นแม่น้ำ น้ำท่วม น้ำนี่ท่วมไปเบิด แล้วไปบ่ได้บัดนี้ฮะ เอ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อ กูสิไปได้นี่ว่าซั่น เฮ็ดจั่งใดน้อสิไปได้นี่ น้ำท่วม น้ำ จักน้ำมาแต่ไส แบบน้ำมันไหลแฮงขนาดใดนะ น้ำก็ได้ แล้วย่วงขาลง ย่วงขาลงไต่ไม้หั้นนะ ไม้ก็ตะเลิดหนี ไม้ตะเลิดไหล น้ำไหลไปเลย โอ้ย ตายแล้วบัดนี้ ข้ามบ่ได้แล้ว ไปบ่ได้แล้ว บ่ได้จักมีโตอีหยังแหละ แล้วมาส่วน มาส่วนเอาขานี่แหละ ขี่หลังหั้นไปเลย สัตว์ดิ่ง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 ไป เบิ่งคล้ายๆ คือหลังม้า ทีแรกคือหลังม้า เบิ่งแนวหนึ่งก็คืองู คือขี่หลังงูลอยไปหั้นนะ ไปนำสายแม่น้ำหั้นนะพี่น้อง ไปฮอดแล้วสะงัก ไปฮอดอันวางหันมันหม่องมันตื้นน่ะนะ แล้วก็ลงมา เอ๊ะ บาดนี้น้ำคือตื้นบาดนี้ เอ้า คือบ่เลิกเลย แบบส่วนไปแล้วสัดจิ้วจิ้วจิ้วไปเลย ขี่หลังน่ะ
มื้อเลขออกซื้อเลขมาเบิ่ง
ข้อยสิซื้อเลขงู แล้วก็ข้อยสิซื้อเลขนาค ซื้อเลขนาค เลขงู เลขนาคนี่ 2666 เลยพี่น้อง ทางลาวนะ เลขงูนี่
3272
3272 แล้วข้อยสิซื้อเลขม้านำอีกนี่ ข้อยเบิ่งแล้วหนึ่งอันอยากคือม้า แบบมันอยู่ในน้ำเนี่ย มันอยากโผล่ขึ้นมาในนี่แน่นะ จำบ่ค่อยได้แน่เมื่อคืน อยู่ในน้ำโตนั่นนะ อยู่น้ำข้อยเห็นแต่พญานาคเลย งู มันต้องเป็นเลขงู 3272 หรือว่าปลา ปลานั้นบ่แม่นดอก โตมันยาวๆ ปานนั้น ลอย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 ข้ามไปแล้วก็ลง ไปลงหั้นผัดตื้นเป็นขี้ตม เอ้า มันคือตื้นบัดนี้ น้ำไหลแฮงๆ จักไปทางใดเบิดบัดนี้ ข้อยงงเลย มีข่อยได้ขึ้นผู้เดียวอยู่นะฮะ หลังอันนั้นนะ มีข่อยขึ้นได้ผู้เดียว ตัวอื่นกะ ซุมอื่นกะยืนเบิ่งอยู่ เขาบ่ได้ขึ้น แต่ว่าเขาก็บ่ได้จมได้แหละ เขาก็บ่ได้จมน้ำ เขาก็ยืนในหม่องตื้นๆ หั้น เขาก็ไปได้คือกัน ทีแรกหั้นโตข่อยก่อนข่อยสิไปนะ พัดมันเป็นน้ำไหลแฮงหั้นนะ แบบน้ำไหลเชี่ยวอีสัง มันไปบ่ได้ มีโตนั่นแหละมาส่วนขา ก็กอดคอแล้วก็ซัดจิ้ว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 ไปเลย เอ้ พันแปลกๆ พี่น้อง พันมีลางสังหรณ์
ที่ว่าเจ้าเล่านี่คำพันเนาะ
คำพันได้
เออ ที่เดี๋ยวเพิ่นสิเล่าเรื่องหยังอยู่ เพิ่นว่าสิเล่าเรื่องสู่ฟังว่ะ
เล่าคำพันนี่แหละ พันมันอยู่ในน้ำเนาะ จักมีโตอิหยังมาส่วนขาข่อยแล้วไปได้หั้นแหละ ทีแรกข่อยอยากไป แต่ข่อยอยากไปเฮ็ดอิหยังแหละ ข่อยก็บ่จักจุดหมายน่ะนะ จักสิไปหยังบ่ฮู้ แต่ว่าอยากไป อยากข้ามไป มันเป็นแม่น้ำอีก เป็นแม่น้ำ สายแม่น้ำท่วมเบิดตามถนนหนทางอะนะ แบบเนี้ยนะ เป็นหมู่บ้าน จักหมู่บ้านอิหยังบ่ฮู้ คือเคยไปนี่แหละหมู่บ้านนั้นนะ คุ้นๆ ในความฝัน บัดเท่านี้แหละพี่น้องเราความพัน ลืมซื้อ ห้ำมาให้หมูพี่น้อง ไปกินหมกปลาแดกนะแซ่บแซ่บ มะฮุ่งสุกนี่พี่น้องมะฮุ่งสุกในต้นนั่นแหละ มีสองหมากหมากหนึ่งก็เอาไปให้ลุงเพ็ญนะให้เด็กน้อยเขากิน
หวานเนาะ
หวานหวานมะฮุ่งในต้น
หน่วยวานซื้อนี่ผม วานนี่บ่เจ้าค่ะ
อันนั้นได้ของสาวตู่เอามาให้นะมันดิบแต่มันสุก มันสุก ของลุงวงอะมัน บ่แม่นมะฮุ่งเฮาได้ สิได้โชคบ่พันนั่นนี่ สิถูกเลขบ่จัก
ห่านไผเคยนะ ห่านตัวนี้
เราไปขอขมาปู่กับย่าแล้วสงสัยสิโชคสิเข้าไปจักเลย สิถูกเลขไปจักเนาะพี่น้องเนาะ สิลองเสี่ยงมันก็เด้อ สิเสี่ยงเลขมันก็ เสี่ยงบ่หลายดอก เสี่ยงพอพัง น้องลุงเนี่ยก็มักๆนะหมะฮุ่งสุก โอ้บดแสดงว่าหิวได้นี่
ไอจนออกปากพี่น้อง
กินมันเบิดให้คุ้มค่ากับซื้อมาให้ แซ่บอยู่เลยเนาะ
นี่ก็ได้จานเขาให้หมู
เอาข้าวใส่เอาให้หมูกินนะ ควมได้มาเกลือหมูมาบัดนี้
นำมัน เอาก่อนนะ
บ่
คนยังกินอยู่เนาะพี่น้อง
เดี๋ยว หัวยาแล้วก็เอาข้าวใส่แล้วก็เอาให้หมูกินนี่ แข้วนี่มันยาวกว่ากันเลยเนาะ มันดังกอกกอกเวลาหยัง นี่เนาะ
เป็นตายาว
ฮะ แข้วบ่เสมอกัน ปิดไว้ ข้อยสิไปต่อได้ ให้กาน้าเอาลูกเลยพี่น้อง อ้นสิไปอันขุดจิหล่อเนอะล่ะ
ขุดนาตาพงนี่บ่ นาตาพงนี่
เจ้าว่าขุดซอดมาพี่ เบิ่งก่อน
ย่างไปบ่นี่
ข้อยจะเอาเกิบบูทไปนำ ย่างยังข้อยจะขี่รถไป
เราสิขุดซอดมานาพ่อเฒ่าพง แล้วหั่นน่ะ เราย่างมา
เป็นย่างมาได้ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง ขอบคุณเบิดสุผู้สุคนเข้ามารับชมทางครอบครัวตาอ้น แล้วก็ช่องกาน้าตาอ้นเด้อจ้า ลาไปก่อน บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ